สวัสดีครับ วันนี้พบเกม One Piece Treasure Cruise ครับ Mister K ก็วันนี้ครับ อีเวนต์ของ Kizuna Crash ครับได้มาเลยครับ ซึ่งการเล่นก็คือ ให้คุณลงด่านสีฟ้า ลงด่านสีฟ้าผ่านนะครับ คุณก็จะได้เป็นเหรียญสีม่วงมา ใช้เหรียญสีม่วงครับในการลงด่านสีแดง ลงด่านสีแดงผ่านนะครับ คุณก็จะได้เป็นเหรียญทองทองมา ซึ่งเหรียญทองนั้นๆใช้ในการลงด่านสีม่วงอีกทีนะครับ พอลงด่านสีแดงครับหรือด่านสีม่วงผ่านนะครับ คุณก็จะได้แบงค์สีม่วงมา ซึ่งแบงค์สีม่วงนะครับ ก็ใช้ในการเปิดหีบสมบัติของอีเวนต์เนาะ แล้วก็พลังงานครับพลังงานในการลงด่านสีฟ้านั้น หนึ่ง คุณต้องรอเวลาให้มัน reset เอง สอง ทางเกมแจกพลังงานให้ สาม เติมแพ็คเติมต่างครับที่เป็นรูปของถังเบียร์นะ เป็นของหายากครับใช้กันดีๆนะ พลังงานของการลงด่านเนี่ย ซึ่งหีบสมบัตินะครับที่ใช้แบงค์สีม่วงเปิดนะครับ ก็จะมีทั้งหมดก็คือจะเป็นเจ็ดหีบนะ หีบที่หนึ่งนะครับก็ควรจะเปิดให้ได้เป็นอ่า หีบสีรุ้งนะครับ ก็จะเป็นไอ้เจ้าตั๋วทองหนึ่งใบนะครับ แล้วก็จะมีแต้มของร้านค้าของอีเวนต์นะครับ หีบสองสำคัญนะครับ ต้องเปิดให้ได้เป็นหนูยามาโตะมีเพชรนะครับ หนึ่งเม็ด หีบสามหนูยามาโตะเพชรหนึ่งเม็ดนะครับ แล้วก็กะโหลกทั่วไปนะ หีบสี่สำคัญมากๆครับ ก็จะเป็นกะโหลกของเจ้าหนวดขาวคู่กับเมาโก้นะครับ แล้วก็หนูยามาโตะแล้วก็เพชรนะครับ ที่ควรเปิดให้ได้นะ หีบห้านะครับ ก็จะเป็นกะโหลกของหนวดขาวเมาโก้หนูยามาโตะเพชรเหมือนเดิมครับ หีบหกนะครับ ก็จะเป็นกะโหลกของหนวดขาวเมาโก้กะโหลกของหนูยามาโตะครับ และก็กะโหลกของนิกะอีกหนึ่งอันนะครับ แค่หนึ่งอันนะนิกะหกดาวบวกหนึ่งอันนะครับ แล้วก็จะมีพงมีเพชรเนาะ ก็หีบที่สำคัญก็คือจะเป็นสอง สาม สี่ ห้า หกนะครับ ที่ควรจะเปิดให้ได้ที่ผมพูดไปนะครับ ห้ามข้ามหีบก่อนเปิดให้ได้ที่ผมพูดไปนะ ถ้าหากคุณข้ามหีบไปแล้ว คุณจะไม่สามารถย้อนกลับมาได้นะครับ ส่วนหีบที่เจ็ดนะครับ ก็จะมีเป็นกะโหลกของหนูยามาโตะอีกสองอันนะ ซึ่งหีบเจ็ดนะครับ คุณสามารถ reset ได้ตลอดนะ ก็กะโหลกของหนูยามาโตะนั้นใช้ห้าอันใช่ไหมล่ะ ก็จากหีบหก หนึ่งอัน หีบเจ็ดอีกหนึ่งอัน ถ้าหากหีบเจ็ดนั้นคุณไม่ได้กด reset หีบใหม่ก็คุณสามารถได้เพิ่มเติมอีกจาก quest นะครับ ซึ่งเป็น quest ของคนทั้งกิลด์นะ คนทั้งกิลด์ครับช่วยกันตีบอสครบห้าสิบรอบหนึ่งอัน คนทั้งกิลด์ช่วยกันเอ่อ assist นะครับ ครบสามสิบรอบได้อีกหนึ่งอันนะ ก็จะมี quest นะครับ ทั้งตีแล้วก็ช่วยตีนะ แล้วก็ร้านค้าของเดือนนะครับของอีเวนต์เดือนนี้มันก็มีกะโหลกของไอ้เจ้าลูฟี่คู่กับ S หกดาวบวกเอามาขายแล้วนะครับ แล้วก็กะโหลกของเจ้ามีฮอกแล้วก็ซันจิก็ราคาลดลงเหลือ ยี่สิบ แต้มนะครับ อ้าวสองตัวนี้แลกตัวไหนดีล่ะอืมมันไม่ได้ใช้งานทั้งคู่เลยอะ <laughs> ทั้งมีฮอกทั้งซันจิเป็นสองตัวละครที่ไม่ค่อยได้ใช้งานเนาะ เก็บเอาไว้แลกพวกอ่าเป็น อ่าอย่างเช่นแชงกลุ่มอย่างนี้ครับหมาแมวคู่ชูก้าอ่าเป็นชอปเปอร์หกดาวบวกเป็นอุตตะทั้งสองร่างโรเจอร์โอเด้งยามาโตะอะไรอย่างนี้ดูคุ้มกว่าเนาะคุ้มกว่าไปแลกไอ้จ้า อ่ามีฮอกแล้วก็ซันจิเนาะเพราะสองตัวนี้มันไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับ เราไปลุยด่านกันเลยครับ ถ้าหากนะครับคุณกำลังตามหา ไอ ดี ดองเพชรราคาถูกๆนะครับเอาไปเปิดกาชากันให้สะใจนะครับผมแนะนำร้านของคุณธเนศนะครับมีทั้ง ไอ ดี ของเกม One Piece Treasure Cruise One Piece Bounty Rush เนาะราคาถูกๆนะครับสามารถทักกันไปได้นะครับซึ่งลิงก์ทั้ง Facebook หลัก Facebook รองและก็เว็บไซต์เนาะสามารถหาได้จากใต้คลิปนะครับผมแปะไว้ให้แล้วเนาะสามารถทักกันไปได้นะครับ ซึ่งราคานะครับก็ขึ้นอยู่กับช่วงเวลาเนาะแต่ราคาถูกแน่นอนนะครับเพชรโคตรเยอะตัวละครแถมก็มีเนาะสามารถซื้อกันไปเปิดกาชากันได้นะครับราคาถูกๆนะครับ ก็คลิปนี้ก็จะเป็นแค่บอสสิบดาวก่อนนะครับส่วนบอสใหญ่นะเดี๋ยวไปคลิปต่อไปเนาะแต่บอสใหญ่นั้นอย่าคาดหวังว่า damage ผมจะเยอะนะครับ เพราะตัวใหม่ผมมีแค่ตัวเดียวนะคือนิกะผมมีนิกะแล้วนะ <laughs> เพิ่งเปิดได้เมื่อวานนะครับมาครับเริ่มมาจากบอสสีเขียวนะครับ อ่าสีแดงเขียวม่วงครับไม่ตาย วี เอส เปลี่ยนตัวไวขึ้นนะครับกลุ่มสองเพิ่มเวลาไม่ตายทั้งหมดนะครับหนึ่ง turn ใบกับตันนะครับแปด turn buff ไม่ตายห้า turn นะครับ บอสหกเหลี่ยมกันทุกอย่างล้าง buff ดีๆของเราทั้งหมดนะครับ อ่าแล้วก็จำกัดไม่ตายใช้ไม่ตายได้แค่สองครั้งในสอง turn นะครับในหนึ่ง turn buff อยู่สอง turn นะแล้วก็จะ buff เอฟเฟกต์แก้วให้เราครับความแรงอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง เท่าสาม turn นะซึ่ง buff อันเนี้ยคือ buff ที่ไม่ดีเพราะมันเบานะครับแค่ หนึ่งจุดหนึ่ง เท่าเอง แล้วก็กรอบผ่าครึ่งห้า turn บอสเวลสามสิบเอ็ดบวกครับก็จะมี buff ฮาคิ ทำให้ turn ของ buff โจมตีสีแรงขึ้นนั้นลดลงหนึ่ง turn นะครับ buff อยู่ห้า turn ลดโจมตีห้า turn แล้วก็จำกัดไม่ตายจากสอง turn เพิ่มเป็นสี่ turn นะครับ ทีมผมครับผมใช้ทีมพีมนะครับกัปตันก็คือจะเป็นไคโดครับไคโด วี เอส นะครับหนูยามาโตะครับหกดาว limited ครับ ไคโดมันสามารถล้าง buff ดีๆออกได้ก็คือว่ามันสามารถล้าง buff เจ้าเอฟเฟกต์แก้วที่ไม่ดีออกได้นะครับแล้วก็จะเป็น อ่าคิง คิงหกดาวนะครับแล้วก็จะเป็นคิลเลอร์คิลเลอร์ถ้าหากคุณมีเป็นแจ็คม่วงหรือควีนม่วงเอามาแทนคิลเลอร์ครับดีกว่ามากๆครับซึ่งผมไม่มีนะ คุณมีแจ็คคุณมีควีนแทนคิลเลอร์ได้นะครับซึ่งแจ็คและก็อาควีนนั้นจะต้องมีอาบีหลักอันนี้ อาบีหลักอันนี้ที่เวลห้านะครับต้องมีนะอาบีหลักในการกันถูกจำกัดไม่ตายนะซึ่งควีนกับแจ็คมันมีแต่ผมไม่มีตัวมันเพราะงั้นผมเลยใช้เป็นคิลเลอร์เอามาแทนนะครับ แล้วก็จะเป็นจินเบคู่กับโรบินจางครับเอามาเพื่อทำการล้างกรอบผ่าครึ่งแล้วก็ล้าง buff ลดโจมตีเวลสามสิบบวกนะครับ แล้วก็เป็นซาสกิครับตัวที่เป็นตัวละครฟรีเนาะเอามาเพื่อล้างอา buff ไปกับตันนะครับ เพื่อนครับก็จะเป็นไคโดมังกรไฟนะครับหกดาว limited ใหม่นะครับ อาบิลองประมาณนี้ครับ มาเลยกันเลยครับ ก็จะหากคุณมีเป็นอ่าแจ็คหรือควีนเนี่ย damage ทีมมันก็จะมากกว่า ที่ผมทำได้นะครับ เพราะมันอวย <laughs> เพราะมันอวย ไคโด วี เอส เนี่ย combo ก็คือจะเป็นในเจ้าคิงเป็นแจ็คเป็นควีนสีม่วงนะ มันคือ combo เข้ากันนะครับกลุ่มสองครับเจอกับคิดนะครับ เพิ่มเวลามาทั้งหมดนะครับหนึ่ง turn ใบกับตานะครับแปด turn อาบิลองเต็ม max ก็เหลือห้า turn buff ไม่ตายนะครับห้า turn นะครับก็ใช้เป็นคิงก่อนครับทำการลด cooldown ของ skill ครับ แล้วก็เป็นซาสกิครับทำการล้างใบกับตันนะครับ อ่าตัวนี้คุณต้องอ่าปลด limit เต็มนะครับอัพอาร์บีหลักเต็มนะถึงจะสามารถใช้ไม้ตายได้สองครั้งนะครับ หนึ่งครั้งสองครั้งนะครับ แล้วก็กด skill ของ วี เอส ไคโดไปเลยครับ การว่าเดี๋ยวเผื่อตีไม่ตายเนาะเราก็เลย buff มือแดงใส่ไปเลยครับแล้วก็โจมตีได้ครับ แล้วก็บอสนะครับ ยามาโตะสีเขียวนะครับ ล้าง buff ของเราทั้งหมดนะครับ แล้วก็จำกัดไม่ตายสาม turn ไอ้สอง turn สิ แต่จำกัดไม่ตายหายไปก็เพราะ skill อาร์ บี หลักของเจ้าคิลเลอร์แล้วก็ไคโดพืชนะครับ ไคโดเพื่อนเนี่ย อาร์ บี หลักนั้นหาแค่เวลหนึ่งก็ได้มาล้างหนึ่ง turn อาคิลเลอร์ล้างไปสาม turn รวมกันก็คือเป็นสี่ turn ก็สามารถล้างได้ถึงเวลสามสิบบวกๆนะครับ ตรงนี้ก็ใช้เป็นไคโดเอ้ยใช้เป็นนี่ก่อนครับเป็นอ่า โรบินจังคู่กับจินเบก่อนครับทำการล้างก่อนนะครับล้างกรอบผ่าครึ่ง แล้วก็เป็นไคโดครับไม่ตายครับ เปลี่ยนแก้วนะครับแล้วก็ buff โจมตีเอฟเฟกต์แก้วไปนะครับ แล้วก็เป็นไคโดเพื่อนครับ ไคโดเพื่อนครับแล้วก็กด skill ของ อี เอ็กซ์ Super นะครับของไคโดเพื่อนนะครับ แล้วก็เป็นคิวเอ้ยเป็นคิงนะครับ คิลเลอร์นี่คือไม่ได้กดใช้นะแค่ใส่มาเพื่อทำการล้าง buff จำกัดไม่ตายนะ อ่าซึ่ง combo ครับก็จะเป็นอย่างนี้คือจะเป็นการกดของ อ่าสตากิ คิงไคโดเพื่อนพอกดครบสามตัวปุ๊บ skill ของลัสของไคโดเพื่อนก็จะออกมาพอกดลัสจบปุ๊บให้ต่อด้วยเป็นจินเบโรบินคิลเลอร์และปิดท้ายด้วยไคโดของเราเนาะ combo ก็จะประมาณนี้ครับแต่อันนี้คือบอสเวลน้อย ทีเดียวก็ตายแล้วแต่ถ้าบอสเยอะๆก็กดตามไปเนาะเป็นเรียงสามตัว แล้วค่อยกดปิดท้ายโดยไคโดของเรานะครับ บอสยามาโตะสีแดงนะครับก็จะเจอกับหมาลูกศรหน้ากากไม้ไฟ วี เอส เปลี่ยนตัวไปขึ้นกลุ่มสอง มีกิกกี้สองตัวซึ่งกิกกี้นั้นมีเลือดแค่ ห้าหมื่น แต่มีป้องกันหรือ defense อยู่ที่สิบล้านเนาะ ซึ่งกิกกี้นั้นก็คือว่า หนึ่ง คุณต้องลดเกราะถึงตีเข้า สอง คุณก็ต้องทำ damage แบบทะลุเกราะถึงสามารถจัดการได้เนาะลดเกราะหรือทำ damage แบบทะลุเกราะเนาะไม่งั้นตีไม่เข้านะครับป้องกันตั้งสิบล้านเนี่ยตีไม่เข้าแน่นอนนะครับ แล้วก็จะมีล็อกทำให้คุณไม่สามารถเลือกศัตรูได้ด้วยห้า turn อ่า buff เกราะนะครับเป็นเกราะ barrier perfect สามครั้งหนึ่ง turn ช็อตห้า turn นะครับ บอสหกเหลี่ยมกันทุกอย่างยกเว้นเผาไหม้ อ่าลดเลือดเรา สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเกราะรุ้งหก turn buff ไม่ตายห้า turn แล้วก็การโจมตีแบบชนะทางสีไร้ผลนะครับเก้าสิบแปด turn เพิ่มเวลาไม่ทั้งหมดนะครับหนึ่ง turn แล้วก็ถ้าหากเราใช้ buff อ่าเผาไหม้ใส่บอสไปบอสจะ buff ทำให้อ่าแก้วขนมและแก้ววาโนะนั้นมีความแรงเพิ่มขึ้นเป็นห้าเท่านะครับ การเล่นก็คือคุณต้องหาตัวละครอะไรก็ได้ครับไปทำการติดเผาไหม้เนาะเราก็จะมี damage แรงขึ้นของแก้ววาโนะขนมห้าเท่านะครับ บอสเวลสามเอ็ดบวกก็คือจะมี buff ฮาคิทำการลดค่าพลังของ buff เอฟเฟกต์แก้วลงสองเท่านะครับห้า turn แล้วก็เพิ่มเวลาของไม่ตายจากหนึ่ง turn กลายเป็นสอง turn แล้วก็ buff ไม่ตายเพิ่มขึ้นอีกสอง turn นะครับจากห้า turn กลายเป็นเจ็ด turn นะ ทีมผมครับก็จะประมาณนี้ครับก็คือจะเป็นนิกาครับหกดาวนะครับ limited ครับ ลูกเรือครับก็จะเป็นหนูยูมาโตะครับ วี เอส ของไคโดนะครับหกดาว limited ครับ อาคาอินุนะครับซึ่งเป็นตัวฟรีของ Treasure Map เอามาเพื่อทำการติดเผาไหม้เนาะพอติดเผาไหม้ไปปุ๊บ แก้ววาโนะก็จะแรงขึ้นนะครับซึ่งเป็น skill ของด่านนะครับ แล้วก็ซันจินะครับ limited หกดาวครับ นายมิจังครับ limited หกดาวครับเพื่อนก็เป็นนายมิจังนะครับอาบิลองประมาณนี้ครับ มาลุยกันเลยครับ ก็นิกะการการถูกเพิ่มเวลาของไม่ตายนายมิจังการช็อตนะครับทีนี้ก็เลยจะไม่โดนสองอย่างนี้นะแล้วก็นิกะสามารถตีแบบทะลุเกราะได้เนาะเพราะงานพวกเกราะบาเรียเกราะลุงอะไรอย่างนี้ก็เลยไม่ไม่เป็นผลนะครับเพราะสามารถตีทะลุเกราะได้นะครับ กลุ่มสองครับก็จะมีกี้กี้สองตัวนะครับแล้วก็บอสหนึ่งตัวนะครับ อ่าก็ช็อตมาครับนามิจังล้างออกไปนะครับไม้ตายของนามิจังครับ แล้วก็กด skill ของอ่าซูเปอร์ของนามิจังครับ ซูเปอร์นามิจังนั้นก็จะมี damage นะครับ damage ใส่ไปครับ ก็กิกกี้หายไปเนาะแล้วก็กด skill ของ อ่า อี เอ็กซ์ ของนิกานะครับก็กลายเป็นนิกานะครับสามารถตีทะลุเกราะได้นะครับแล้วก็ตีไปเลยครับ ทะลุไปเลยครับ แล้วก็บอสนะครับของยามาโตะครับสีแดงนะครับ คือไหนๆว่าบอสมันมี buff ทำให้โจมตีแบบชนะทางไร้ผลผมก็เลยจัดทีมสีเขียวใส่มาเลยช่างมันเลย ยังไงมันก็ตีไม่ชนะทางอยู่แล้ว <laughs> บอสนะครับก็จะมีเกราะอารุ้ง buff ไม่ตายห้า turn นะครับก็ใช้เป็น อ่าไอ้เจ้า อาคาก่อนเลยครับ ติดเผาไหม้ไปครับ ติดเผาไหม้ปุ๊บ เป็นไงล่ะ บอสครับมาเลยครับ ทำให้แก้ววาโนะครับแรงขึ้นเป็นห้าเท่าครับนี่คือ skill ของด่านนะครับถ้าหากเราสามารถทำให้อ่า อ่าไอ้เจ้า บอสติดเผาไหม้ได้เนาะบอสก็จะ buff ให้เรานะครับ นามิจังครับซันจิครับ ซันจิขึ้นไปหน่อยขึ้นไปเพื่อกด skill ของอาซูเปอร์หน่อยนะครับ เพิ่มความแรงเพิ่มขึ้นไปอีกของให้กับสายหมัดนะครับ ใช้ธงธงหรือหมัดวะบอกไม่ทันแล้วลืม <laughs> แล้วก็เป็นอายามาโตะนะครับ แล้วก็ skill ของ วี เอส นะครับทีนี้ buff โคตรเต็มนะครับ แล้วก็เป็นนิกาครับไม้ตายไปครับ buff เอฟเฟกต์แก้วเข้าโจมตีสีแรงขึ้นนะครับ อ่าเริ่มต้นในการของ combo ก็คือ จะเป็นไอ้เจ้าอ่า ซันจิก่อนนะครับซันจิก่อนกด skill ของลัสแล้วก็ปิดฉากด้วยนิกะนะครับของลัสอีกทีนะ ไม่แน่ใจว่าลัสสองลัสได้หรือเปล่านะไม่เคยลองครับแต่วันนี้ก็จะลองกันแต่บอสอันนี้คือเวลน้อยแค่ซันจิตัวเดียวก็ตายเนาะโจมตีเลยครับ ประมาณนี้ครับ เมื่อกี้ลืมคิดไปครับ กด skill ของนิกะก่อนแล้วค่อยกดของยามาโตะนะแก้ก็จะเป็น ที เอ็น ดี และพอกด skill ของลาซันจิก็สามารถต่อด้วย skill ของ super team ของยามาโตะได้เนาะ damage ก็จะมากขึ้นแต่การกดก็จะงงมากขึ้นเนาะ อ๋อถ้าหากคุณกดได้ก็ดี damage ก็จะโคตรเยอะนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นบอสของยามาโตะสีม่วงนะครับสายธงกระดาษจดกล้ามนะครับไม้ตาย วี เอส เปลี่ยนตัวไวขึ้นนะครับกลุ่มสองเปลี่ยนแก้วทั้งหมดให้กับแก้วสีเขียวนะครับและแก้วสีเขียวนั้น จะกลายกลายเป็นแก้วของแพ้ทางสีนะครับแล้วก็มีเกราะ อารุ้งห้า turn นะครับบอสหกเหลี่ยมกันทุกอย่างแล้วก็บอสนั้นจะสุ่มเปลี่ยนสีของตัวเองเป็นสีแดงเขียวหรือเหลืองครับสุ่มเปลี่ยนสีของตัวเองนะครับบอสอ่ะ อ่าแล้วก็จะมีเกราะบาเลียครับกดกูดนะครับห้าครั้งหนึ่ง turn อ่าลดโจมตีห้า turn ห้าคีลด turn ของ buff โจมตีสีแรงขึ้นลงไปหนึ่ง turn buff อยู่ห้า turn บอสเวลสามเอ็ดบวกครับก็จะมีการเปลี่ยนแก้วแถวบนให้กลายเป็นแก้วของซูเปอร์มืดมน อ่า buff เกราะบาเลียเพิ่มขึ้นอีกหนึ่ง turn เกราะสีรุ้งห้า turn นะครับซึ่งตรงนี้ที่ว่าเปลี่ยนแก้วเป็นซูเปอร์มืดมนนั้นตัวที่สามารถเปลี่ยนกลับได้มีแค่นิกะหกดาวบวกนะครับ ทีมผมครับก็ใช้ทีมประมาณนะครับ กัปตันก็คือจะเป็นนิกะหกดาวนะครับ limited ครับ ลูกเรือก็จะมียามาโตะครับหกดาว limited นะครับยามาโตะ วี เอส หนวด ไอ้หนวดอะไรไคโดครับ แล้วก็เท้าซันซันนี่คุงซันนี่คุงครับเอาเพื่อทำการเปลี่ยนแก้วนะครับแล้วก็เป็นสีฟ้าเนาะอ่าก็คือว่าหาตัวละครอะไรก็ได้แหละที่เป็นสีฟ้าเปลี่ยนแก้วได้เนาะ แล้วก็เป็นซันจินะครับซันจิเป็นตัวฟรีของ Treasure Map นะครับ แล้วก็โมโมะนะครับก็เป็นตัวฟรีของ Treasure Map นะ คือซันจิซันนี่โมโมะเนี่ยเอาตัวละครอะไรแทนก็ได้ที่สามารถล้าง buff ได้เปลี่ยนแก้วได้ buff ได้เนาะซึ่งจะต้องเป็นสีฟ้าม่วงแดงเนาะเพราะทีมนี้มันต้องมีครบห้าสีนะครับเพื่อกัปตันของเพื่อนครับนิกะหกดาวบวกครับ อ่าตัวเนี้ยหกดาวบวกนะครับทีมต้องมีครบห้าสีครบถ้วนนะครับถึงจะสามารถตีเป็นสีรุ้งได้นะครับของนิกะหกดาวบวกนะ อาบีลองประมาณนี้ครับ ก็ทีมนี้มีห้าสีครบนะครับนิกะก็เลยสามารถทำให้ buff เฉพาะทางกลายเป็น buff ทั้งหมดได้แล้วก็นิกะหกดาวบวกก็ตีเป็นสีรุ้งให้นะครับ หกดาวบวกมันเก่งนะแต่ปัญหาก็คือผู้เล่นใหม่ตัวคุณน้อยคุณจัดยาก มันต้องใช้ตัวเยอะไง กลุ่มสองนะครับ เปลี่ยนแก้วเป็นเขียวนะครับและแก้วเขียวคือแก้วแพ้ทางสีแล้วก็เกราะสีรุ้งนะครับ อ่าก็ใช้เป็นซันนี่ครับเปลี่ยนแก้วให้กลายเป็นแก้วตรงสีให้นะครับ แล้วก็โมโมสุเกะคุงทำการ buff ไปครับ หาตัวละครอะไรก็ได้แหละมามา buff นะครับแล้วก็ skill ของ อี เอ็กซ์ ของนิกะหกดาวธรรมดานะครับทำการตีแบบทะลุเกราะได้เนาะแล้วก็โจมตีไปเลยครับ แล้วก็ยามาโตะนะครับบอสสีม่วงกลายเป็นสีแดงครับมันสุ่มสีนะ ลดโจมตีห้า turn นะครับ ฮาคินะครับแล้วก็เกราะอ่า barrier กดกูดห้าครั้งหนึ่ง turn นะครับ อ่าตรงจุดนี้ก็ใช้เป็นอืมซันจิก่อนครับทำการล้าง buff ของลดโจมตีก่อนนะครับ แล้วก็นิกะเราครับนิกะหกดาวธรรมดานะครับ buff เอฟเฟกต์แก้วไปครับเปลี่ยนแก้วไปครับ แล้วก็นิกะหกดาวบวกครับทำการ buff โจมตีและเพิ่มความแรงของ buff เอฟเฟกต์แก้วไปนะครับ แล้วก็ skill ของ อี เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็ยามาโตะครับทางการกดไม้ตายครับ buff โจมตีที่ขึ้นอยู่กับเกราะนะครับแล้วก็กดลากลง skill วี เอส นะครับ อ่าแล้วก็ last last ของใครเหนือกว่าหกดาวหกดาวบวกเนี่ยใครเวลมากกว่าให้กดปิดฉากด้วยตัวนั้นเนาะแล้วก็ combo ของยามาโตะของผมก็คือจะเป็นซันจิโมโมะแล้วก็ยามาโตะนะครับและปิดฉากด้วยไอ้เจ้านิกะสักหนึ่งตัวนะ ประมาณนี้ครับทีมของบอสสิบดาวนะครับของอีเวนต์เดือนนะครับเดี๋ยวบอสใหญ่สิบห้าดาวเนี่ยก็จะเป็นคลิปต่อไปนะ วันนี้สิบดาวประมาณนี้ครับกดไลค์กดแชร์กดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับนะสวัสดีครับ